สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ก็วันนี้เหมือนเดิมนะคะ กับช่อง Aem Tarot ตองสามนะคะ Aem Tarot สามสามสามนะคะ วันนี้ก็ เหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวจะให้พี่ไพ่เขามาเล่าเรื่องกันนะคะ ก็ขออนุญาตทุกท่านทุกคนด้วย ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์ของทุกท่านทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ในวันนี้ ถ้ามีเรื่องใดผิดพลาดประการใด ถ้าทำให้คุณข้องหมองใจประการใดในคำพูดของเอมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ถ้าฟังรู้สึกว่ามันอึดอัด มันไม่ได้ฟังรู้สึกมันอึดอัดเนาะ ก็สามารถเลื่อนผ่านคลิปได้เลยนะคะ เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยววันนี้เอมจะเปิดทั้งหมดสามสำรับเนาะ จะเริ่มด้วยพี่ไพ่ Oracle ชุดแรกก่อน แล้วก็ จะตามด้วยไพ่ทาโร่นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสถานการณ์วันนี้ พี่ไพ่นะคะ มีอะไรอยากจะบอกเราบ้าง แต่ละท่านแต่ละคนอยู่ในสถานการณ์แบบไหนเป็นอย่างไรกันบ้าง นะคะ ขอสามใบเหมือนเดิมนะ มาดูกัน ยูนิคอร์น โชคโดยบังเอิญ นะคะ มีเกณฑ์ในเรื่องของโชคในเรื่องของงานก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นเรื่องของโชคลาภนะคะ ใครไปแบบช่วงนี้ไปต่างชาติหรือเปล่า อ่า โชคลาภทางด้านของ เพื่อนบ้านใกล้เคียงเรา <laughs> ก็เป็นไปได้นะคะ หรืออาจจะเป็นโชคลาภจริงๆนะคะ โชคโดยบังเอิญหรืออาจจะกำลังทำอะไรอยู่เรารู้สึกว่า มันทุกอย่างมันมันราบเรียบมันผ่านไปได้ด้วยง่าย ผ่านไปได้ด้วยดี อันนี้ก็ถือว่าเป็นโชคอย่างหนึ่งเหมือนกันนะ อืม โชคโดยบังเอิญ อ่ะ เดี๋ยวดูกันต่อนะคะ ไพ่อยากบอกอะไร Melody ความคิดริเริ่มใหม่ ขีดเส้นทางของคุณเองนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการคิดริเริ่มสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆ หรือกำลังจะได้ โปรเจกต์อะไรใหม่ๆ เป็น เป็น เป็นแบบอะไรที่ได้มาโดยบังเอิญนะคะ เออ อาจจะเป็นโปรเจกต์อะไรใหม่ๆที่ได้มาโดยบังเอิญแล้ว มันเป็นเส้น แล้วมันทำให้มันรู้สึกว่ามันเป็นเส้นทางใหม่ในชีวิตของคุณนะคะ แล้วกลายเป็นว่าพอทำแล้วมันอาจจะก้าวกระโดดไปในทิศทางที่ดีขึ้นด้วยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวขออีกหนึ่งใบนะ ทำไมดีจัง competition เอ่อ การแข่งขัน การเรียกความกล้าและความมั่นใจในตนเอง อ่ะ แต่สิ่งที่ได้มานะคะ อาจจะเป็น อาจจะต้องไปอยู่ในทิศทางในเรื่องของการจะต้องไปแข่งขัน อาจจะใครหลายๆคนอาจจะลงทุนในเรื่องของการทำธุรกิจก็ได้นะ มันเหมือนมันมีอยู่ๆมันมีคนเหมือนเหมือนแนะนำธุรกิจบางอย่าง บางตัวให้กับคุณ แล้วเหมือนคุณ พอเห็นแล้วมันรู้สึกแบบมันว้าว เรารู้สึกว่าเหมือนคุณมองภาพออกเลยอะค่ะ ว่าคุณจะจัดการกับมันยังไง คุณมีความคิดที่จะต่อยอดกับมันยังไง นะคะ อืม แล้วก็ใต้สำรับเป็นโดฟเนาะ นกพิราบ การก้าวกระโดดแห่งความศรัทธา เหมือนไพ่วันนี้จะมาบอกว่าคุณกำลังจะได้รับอะไรบางอย่าง โดยเป็นเรื่องความบังเอิญ โดยเป็นเรื่องที่คุณไม่ได้ตั้งใจ แล้วสิ่งสิ่งเนี้ยเมื่อได้มา มันจะทำให้คุณขยับขยายไปในทางข้างหน้า นะคะ มันจะมีการริเริ่มสร้างสรรค์ มันจะทำให้คุณได้เห็นอะไรบางอย่าง ในสิ่งที่คุณได้มาแล้วเหมือนแบบคุณเหมือนมองมันทะลุ คุณมองมันเข้าใจ คุณรู้ว่าคุณจะต้องไปในทางไหนต่อไป จากสิ่งที่คุณได้รับมา อืม ไปในทิศทางนั้นเลยนะคะ เนาะ ก้าวกระโดดแห่งความศรัทธา เหมือนคุณแบบ อาจจะเป็นอะไรบางอย่างที่คุณแบบมีความรู้ความสามารถสิ่งเนี้ยมานานแล้วก็ได้ เป็นองค์ความรู้ของคุณเก่าๆที่มัน มันอยู่ในเบื้องลึกของคุณมานานแล้ว พอคุณได้สิ่งนี้มา เหมือนมันมีจังหวะอะไรเวลาบางอย่างที่มันได้มา พอคุณเห็นแล้วแบบมันเหมือนมีองค์ความรู้เก่ามันเปิด เหมือนคุณพร้อมที่จะกระโดดเข้าไปทำมัน คิดริเริ่ม <coughs> สำลัก <coughs> สำลักเลยนะคะ คิดริเริ่มไปกับมันนะคะ อืม เนาะ แล้วก็อาจจะเหมือนถ้าต่อให้มันมีคู่แข่งหรือการแข่งขันอะไรคุณก็ไม่ได้กลัวด้วยนะ คุณกล้าที่จะแบบจะลุยต่อ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะ หรือเอ็มพูดเยอะเกินไปสำลักน้ำลาย <laughs> โอเค อ่ะ ช่วงนี้ก็เอ็มไม่ได้นั่งสมาธินานแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กลับมานั่งสมาธิเพราะว่า เอ็ม เอ็มเรียนกับ ครูคนที่สองของเอ็มก็คือหมอซีนะคะ แล้วก็ได้มีโอกาสกลับไปแบบ ทบทวนความรู้ แล้วเหมือน เออ เหมือนถึงเวลาที่บอกตัวเองว่า เอ๊ะ เรา เราต้องกลับมานั่งสมาธิแล้วแหละ อะไรแบบเนี้ยนะคะ เพราะก่อนหน้านี้ความถี่ของเอ็มค่อนข้างจะต่ำมากนะคะ เป็นเรื่องของพลังงานในเรื่องของความถี่ของเอ็มค่อนข้างต่ำ แล้วพอแบบเหมือนเรานั่งสมาธิความถี่เราดี การพูดอะไรหลายๆอย่างมันก็จะคล่องขึ้นด้วยนะคะ ก่อนหน้านี้เอ็มเวลาเอ็มพูดเอ็มทำคลิปอะค่ะ มันค่อนข้างจะอึดอัด มันค่อนข้างจะติดขัด ในหัวเอ็มอะนะคะ เออ คนอื่นอาจฟังแล้วอาจจะดูลื่นไหลนะ แต่แบบสำหรับ สำหรับตัวเอ็มเองอะมันจะรู้สึกเอง อืม นะคะ <laughs> มาเล่าสู่กันฟังเนาะ ว่าการนั่งสมาธิมัน มันเป็นอะไรที่ดีนะคะ มันเหมือนแบบ มันทำให้หลายๆอย่างแบบ อ่า เราโฟลว์ขึ้น เรามีสติมากขึ้นนะคะ กับการจดจ่อที่เราจะทำอะไรนะคะ มันทำให้เรารู้สึกปลอดโปร่งมากขึ้น ก็ ลองเอาไปทำดูได้กับในทุกๆเรื่องด้วยนะคะ ในเรื่องของวิทยาศาสตร์ก็คือออกซิเจนเนาะ ออกซิเจนมันเข้ามาหมุนเวียนในร่างกายนะคะ แล้วก็ทำให้เลือดมัน flow ออกซิเจนมัน flow ในร่างกาย ทุกอย่างมันก็หมุนเวียนได้ดีนะ อ่ะ ต่อ เรามาดูกันต่อ <laughs> เข้าเรื่องกันต่อ เราช่วงนี้ นะคะ สถานการณ์ตัวตนของคุณเป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวให้พี่ไพ่มาบอกกันหน่อยสิ โอ้ สองดาบนะคะ อาจจะมีในเรื่องของความอึดอัด อ่า มองไม่ออกอยู่ หรือกำลังอยู่ในเส้นทางที่กำลังเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งบางอย่างอยู่ก็ได้ แต่ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวคุณจะได้เจอคำตอบนะคะ เดี๋ยวคุณจะเลือกได้แน่นอน เพราะว่าไพ่ พี่ไพ่ออราเคิลขึ้นมาการันตีนะคะ อืม เดี๋ยวเอ็มดูต่อเนาะ สิ่งแวดล้อม ห้าเหรียญ <coughs> The Tower อืม ก่อนหน้านี้ไปเจออะไรกันมาเอ่ย มันมีการจบการพังการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างแบบกระทันหันเกิดขึ้นก็ได้นะคะ ตอนนี้อาจกำลังจะอยู่ในเส้นทางของทางเลือกนะคะ อืม มองว่าสิ่งสิ่งนี้มันเข้ามาเร็วมากๆ มันเหมือนมันมาเพื่อเคลียร์อะไรบางอย่าง มันเข้ามากระทบนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาหรือสถานการณ์ณตอนนี้ค่ะ มันมีอะไรบางอย่างที่มันเข้ามากระทบคุณแบบรุนแรง เราเข้ามาเร็ว เข้ามาแบบกระทันหัน แล้วกระทบคุณแบบรุนแรง ตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกแบบว่าต้องการหาความช่วยเหลืออะไรบางอย่าง จากใครบางคน อาจจะเป็นในเรื่องของการเงินด้วยก็ได้นะคะ แต่เอ็มมองว่าสิ่งที่เข้ามากระทบอ่ะ มันเหมือนมันเข้ามาเพื่อแบบสิ่งเก่าๆถ้ามันไม่ใช่อะค่ะ มันกำลังจะพังอะ แล้วอย่างที่บอกอะค่ะ โชคโดยบังเอิญ เมื่อสิ่งบางอย่าง สิ่งเก่ามันพังไป สิ่งใหม่มันถึงจะเข้ามาได้อะค่ะ อืม เดี๋ยวเอ็มขอดูต่อนะ อืม แฮงแมน แต่หลายคนอาจจะติด ณ ตอนนี้มองว่าอาจจะติดในเรื่องของการเงินการทอง หรือมันมีเรื่องเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่มันเข้ามากระทบคุณ อ่า ธุรกิจเสียหาย ธุรกิจพัง ความสัมพันธ์พัง เกิดอุบัติเหตุก็ได้นะคะ หรือมันจะต้องใช้เงินจำนวนมากนะคะ ในการที่จะฟื้นฟู ตอนนี้แบบให้เห็นว่าสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นน่ะ มันเหมือนคุณอยู่กำลังอยู่ในจุดของทางแยก กำลังอยู่ในจุดทางแยกว่าจะไปซ้ายหรือไปขวาจะตัดสินใจแบบอย่างไรดี แล้วมันดูว่าสถานการณ์เนี้ยเหมือนคุณจะต้องอยู่ในจุดของการไตร่ตรอง แล้วเหมือนว่าคุณอาจจะต้องเดินด้วยตัวคุณเองคนเดียว ในการแก้ไขสถานการณ์อะไรบางอย่าง ดูแล้วมันไม่มีใครมาช่วยอะไรคุณนะคะ เหมือนคุณต้องทำคนเดียว ถ้ามันมีเรื่องปัญหาของการเงิน ก็มองว่า แวดล้อมของคุณอาจจะมีในเรื่องของการ บางคนอาจจะหยิบยื่น กำลังจะหยิบยื่นโอกาสอะไรบางอย่างมาให้ก็ได้ แต่ผลสุดท้ายแล้วคุณต้องลงมือทำและลงมือจัดการด้วยตัวคุณเอง อืม มองว่าก่อนหน้านี้อาจจะมีเรื่องกระทบ หรือในการตัดสินใจก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีในเรื่องของความใจร้อนก็ได้นะคะ มีการวางแผนการจัดการที่น้อยเกินไป มีความใจร้อนอะไรบางอย่าง ก็ได้ด้วยนะ มันเลยทำให้เกิดสถานการณ์อะไรบางอย่างที่มันต้องจบต้องพัง มันอยู่ในทางแยกในทางเลือกที่คุณกำลังจะต้องตัดสินใจ อ่ะ ดูกันต่อนะคะ แต่แฮงแมนเนาะ เจ็ดไม้เท้า อาจจะมีเรื่องของการต้องพยายามคู่แข่งก็ได้ด้วยนะคะ หรือก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีความพยายามที่น้อยเกินไปไหมเอ่ย อ่ะ ในเรื่องของครอบครัว ความสุขครอบครัว อาร์ เอ็ม ขอดูต่อนะคะ แน่นอนเอ็มมองว่าคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ในวันนี้มีปัญหาในเรื่องของการเงินค่อนข้างจะหนักนะคะ แล้วก็เหมือนจะต้องติดชะงักในเรื่องของภาวะการเงินไปอีกสักระยะหนึ่งเลยก็ได้ อาจจะต้องติดปัญหานะคะ ในเรื่องของการเงินไปอีกสักระยะหนึ่ง แต่ว่ามองว่า อืม จะมีโอกาสเข้ามานะคะ อันนี้ไม่ต้องห่วง แต่อาจจะต้องผ่านสถานการณ์นี้ก่อน คุณอาจจะต้องแบบเหมือนมาอยู่ในช่วงของการคิดพิจารณาการไตร่ตรอง การมองมุมย้อนกลับที่ผ่านมาว่าในอดีตอ่ะ คุณมีการตัดสินใจการทำอะไรบางอย่างมาในเรื่องไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานธุรกิจการเงินต่างๆเนี่ยหรือแม้กระทั่งในเรื่องของความสัมพันธ์ ว่าทำไมมันถึงเกิดการพังการจบขึ้นนะคะ คุณจะมีการพิจารณากับตัวตนของคุณมากๆนะ อืม และแน่นอนค่ะบทสรุปอะให้เห็นว่าเดี๋ยวคุณจะได้รับการช่วยเหลือ คุณจะได้รับมิตรไมตรีที่ดี ได้รับการช่วยเหลือที่ดี ถ้าในเรื่องของความสัมพันธ์ ใครก่อนหน้านี้มีเกณฑ์ของความสัมพันธ์การจบไปในเรื่องของความสัมพันธ์ มันโดดเดี่ยว มันเดียวดาย มันเคว้งคว้าง มันอยู่กับตัวเอง ต้องทำอะไรด้วยตัวเองมากๆ มีเกณฑ์ว่าหนึ่ง คุณอาจจะเป็นคนรักเก่าวนกลับมานะคะ เป็นคนที่เคยเป็นครอบครัวกันแล้วก็ได้นะคะ มีการวนกลับมา สอง อาจจะเป็นคนที่คุณไม่เคยเจอมาก่อนเลยก็ได้ แต่ว่าเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่แบบว่า อืม เหมือนคนคนนี้มัน มันเข้ามาแล้วมัน มันรู้สึกมันเข้าใจกัน มันมอง มันมองหน้ามันก็ มันเหมือนรู้จักกันมานานนะคะ อ่ะ ถ้าเป็นเรื่องในเรื่องของธุรกิจการงาน การเงินก่อนหน้านี้มันพัง มันทลาย มันจบสิ้นกันไป มันไม่ได้รับการช่วยเหลือ มันมองไม่ออกเลยว่าจะแก้ไขสถานการณ์ยังไง แล้วคุณต้องยืนด้วยตัวคุณคนเดียวเนาะ มันดูว่าต้องมีความพยายามสูงมากๆ หรือความเป็นเจ็ดไม้เท้าค่ะ มันเป็นไพ่ของการป้องกัน มันเป็นไพ่ของความพยายาม คุณอาจจะแบบยังพยายามไม่มากพอก็ได้ด้วยนะ เออ แล้วเหมือนมีการไต่ตองการพิจารณาอะไรบางอย่าง แล้วหลายๆอย่างนะคะ มันจะโฟลว์ขึ้น แต่ถามว่าไพ่ค่อนข้างให้เห็นว่าก่อนที่คุณจะได้รับของขวัญหรือได้รับโชคอะไรบางอย่าง รับเส้นทางอะไรใหม่ๆบางอย่างก่อนเนี่ย เหมือนคุณต้องไปรับภาระความเหนื่อยยาก การติดชะงักอยู่ในอะไรตอนนี้ใครหลายๆคนอาจจะอยู่ในภาวะนี้อยู่นะคะ หรือใครถ้าใครอาจจะหลุดออกมาแล้ว มีเกณฑ์ของการได้รับการช่วยเหลือมาแล้ว ถ้าใครยังอยู่ในภาวะนี้อยู่ไม่ต้องห่วงนะ คุณกำลังจะได้รับ โอกาสใหม่ๆอะไรบางอย่างที่มันจะทำให้คุณได้เห็นช่องทาง เพราะก่อนหน้านี้คุณแบบลงทุนพยายามลงแรงมามากจริงๆ แล้วมันก็เหนื่อยมากจริงๆ มันพัง แล้วทุกอย่างมันมันก่อนหน้านี้มันดูพังทลายไปหมดเลย เหนื่อยมาก นะคะ เจ็บสาหัสมาก ร่างกายแทบแหลกเลยนะคะ ความเป็นเก้าไม้เท้าเนาะ อ่ะ เดี๋ยวขอคำแนะนำจากพี่ไพ่อีกสักห้าใบแล้วกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน ขอคำแนะนำจากพี่ไพ่อีกห้าใบนะ ราชินีถือถ้วยนะคะ ความมีเมตตา นะคะ ความมีเมตตา อบอ้อมอารี หรือก่อนหน้านี้คุณอาจจะเป็นคนที่ มีเมตตาจนทำให้ตัวเองเดือดร้อนได้ด้วยนะ อืม แปดดาบนะคะ การติดชะงัก การอยู่กับความคิด ซ้ำไปวนมาหรือติดชะงักอยู่กับสถานการณ์อะไรบางอย่างนะคะ การช่วยเหลือการเกื้อกูล อ่ะ ใครในที่นี้ก็ ลองทำสมาธิแล้วก็กรวดน้ำด้วยนะคะ อาจจะติดในเรื่องของ อ่า ครอบครัวด้วยเนาะ ครอบครัวความมั่นคงนะคะ เพราะมีไพ่ครอบครัวขึ้นมาให้เห็นเมื่อกี้ด้วย เหมือนอาจจะต้องแบบพยายามทำอะไรมากๆเพื่อครอบครัวด้วยนะคะ เป็นโชคชะตาการเปลี่ยนแปลง อ่ะ เดี๋ยวเอ็มขอใต้สำรับหน่อย จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะคะ ไม่ต้องห่วงนะ จะมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นนะคะ เหมือนจะกำลังจะมีโอกาสอะไรบางอย่าง เป็นภารกิจใหม่ๆ เป็นงานใหม่ๆเข้ามานะ อะไรที่คุณอึดอัด อะไรที่คุณติดขัด เอ็มมองว่าเดี๋ยวจะได้รับการช่วยเหลือ จะมีการฟื้นฟูการเยียวยาที่ดี ความมั่นคงความหนักแน่นจะเกิดขึ้น ความสบายใจ หน้าที่การงาน ถ้าคุณกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่อย่างที่เอ็มบอกว่า ความเป็นสองดาบมันขึ้นมาแล้วมันมี The Tower ด้วย มันเหมือนมันเกิดสถานการณ์อะไรบางอย่างที่มันกระทันหันจริงๆ แล้วเหมือนคุณแบบตัดสินใจ มันเหมือนมันหาทางมันลังเลในการที่จะตัดสินใจ เอ่อ มองว่าความอึดอัดนั้น ความลังเลนั้นนะคะ จะถูกการเคลียร์ จะถูกการฟื้นฟู เดี๋ยวมันจะเห็นช่องทาง เดี๋ยวมันจะมีจังหวะเวลาอะไรบางอย่าง เพราะไพ่โชคชะตาขึ้นมา มันจะมีจังหวะเวลาอะไรบางอย่างนะคะ เดี๋ยวมันจะโฟลว์ขึ้น ง่ายขึ้น จะมีโอกาสของงานเข้ามานะคะ แล้วมันจะมีความอุดมสมบูรณ์ เกิดขึ้นได้ด้วยนะ เพราะว่าความเป็น The Empress นะคะ เป็นไพ่ของดาวศุกร์นะคะ ราศีพฤษภ เป็นไพ่ของพระแม่โลก พระแม่ไกลอา พระแม่ธรณีได้ด้วยนะ ความสุขอุดมสมบูรณ์กำลังจะเกิดขึ้น โชคชะตากำลังจะหมุนเปลี่ยน อ่ะ เดี๋ยวเอ็มขอพี่ไพ่ Oracle นะคะ อีกสักสามใบนะคะ พี่ไพ่ Wisdom Oracle เนาะ อันนี้ก็ให้เขาคาอยู่นี้ไปก่อน ว้าว เห็นไหมคะ ถ้าใครมีเรื่องของเรื่องการเงินอยู่นะ อันนี้ไม่ต้องห่วงนะคะ การเงินของการเงินการทองของคุณกำลังจะเปิด โชคโดยบังเอิญจะมา บางคนอาจจะเป็นในเรื่องของโชคลาภ แต่ในพื้นดวงเมื่อกี้ไม่ได้เห็น ไม่ได้ให้เอ็มเห็นถึงโชคลาภนะ แต่ไพ่ของคำแนะนำอ่ะ มันมีในเรื่องของ Wheel of Fortune เนาะ Wheel of Fortune เป็นไพ่ของโชคลาภได้ด้วยนะคะ อาจจะเป็นแบบ ที่ดินอสังหาอะไรอย่างเงี้ย ลองไปดูนะ เออ เลขที่บ้าน เลขที่อสังหา เลขที่ดินอะไรของคุณลองไปดูแล้วกันนะคะ นะ ถ้าใครยังไงก็ ก็เข้ามาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ แต่นะ มองว่าเดี๋ยวการเงินการทองคุณจะดีขึ้นนะ อืม จะมีได้รับการช่วยเหลือจริงๆนะคะ การช่วยรับ การได้รับการช่วยเหลือจากเพื่อนเก่าๆ หรือกลุ่มสังคมอะไรบางอย่างของคุณก็ได้นะคะ การเป็น community อะไรบางอย่างที่เข้ามาช่วยเหลือกัน แล้วทำให้การเงินของคุณมัน flow ขึ้น หรือสิ่งที่คุณทำอยู่อะค่ะ มันจะเป็นอะไรที่มันเป็นประจักษ์ต่อสังคม หรืองานการบางอย่างที่อะไรกำลังที่จะเป็นโอกาสอะไรเข้ามาค่ะ เออ มันก็ มันจะตอบโจทย์ในเรื่องของเงินด้วย แล้วก็ผู้คนจะเห็นในสิ่งที่คุณทำมากขึ้น ขออีกหนึ่งใบนะคะ อ่า โอเค เคลียร์พลังงานลบ เคลียร์อะไรเก่าๆออกให้หมดนะ เหมือนสิ่งที่คุณเจอ The Tower ที่เข้ามา มันต้องพังอะไรบางอย่างของเก่าของเดิมของคุณออกไปให้หมดก่อน อะไรที่มันเป็นรากฐานที่ไม่ดี อะไรที่มันเป็นรากฐานที่มันไม่ได้มั่นคงตั้งแต่แรกอะค่ะ มันเหมือนทุกอย่างมันจะถูกการเคลียร์ คุณอาจจะสตันไปเลย เพราะว่า เออ จะตัดสินใจยังไงดี เหมือนสถานการณ์นี้เข้ามาแล้วไม่มีใครช่วยเลย อาจจะเป็นในเรื่องของการเงินหรือธุรกิจที่มันพัง แล้วแบบเงินมันหมุนไม่พอเลย ช่วงนี้มันติดชะงักแบบนี้ไปอีกสักระยะ จะทำยังไง มันเหมือนเป็นการที่จะเคลียร์ของเก่าอะไรบางอย่าง เพื่อรอของใหม่ที่กำลังจะเข้ามานะคะ อ่ะ พลังงานวันนี้ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าใครฟังแล้วชอบฟังแล้วใช่ ฝากกดติดตาม ฝากกดถูกใจ ฝากกดแชร์ ฝากสนับสนุนช่องเอ็มกันด้วยนะคะ ก็ประมาณนี้เท่านี้นะคะ เอ็มขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ